สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เอจะมาสวดมนต์ข้ามปีที่บ้านค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการจุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัยก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ เนี่ยค่ะ เราจุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเริ่มสวดมนต์กันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสวดมนต์กันนะคะ มาค่ะ เราจะเริ่มบทแรกกันเลยนะคะ คำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะคะ อิมินาสกาเรนะพุทธัง อภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ สาธุ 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 ต่อไปก็จะเป็นบทกราบพระรัตนตรัยนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อนมัสการพระพุทธเจ้า เป็นบทนมัสการพระพุทธเจ้านะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ บทสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยค่ะ บทพระธรรมคุณก่อนนะคะ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโท อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจตังเวทิทัพโพ วินยูหิติ ต่อไปบทพระสังฆคุณนะคะ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามิจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริส กุครา เอสะภะคะวาโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัจฉ ลิกะละนิโย อะมุตตะลัง ปุญญัตเขตัง โลกัสสะสา สาธุ สาธุ สาธุ